สวัสดีครับอ่ะ มาแล้วนะครับอ่ะ เรามาต่องวดถัดไปเลยนะครับผมอ่ะดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับอ่ะคลิปคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับ อ่ะดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับเอาไปใช้นะครับ เพื่อไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับอ่ะ เรามาต่องวดกันเลยนะครับแนวทางนะครับ เลขเลขเด่นนะครับ อ่ะเลขชนเด่นบนนะครับอ่ะเด่นบนล่างแหละนะครับผมอ่ะหวยฟรีนะครับผมอ่ะงวดที่แล้วผมจับชนไปหกนะครับผมผมจับคู่เป็นหกสามหกสี่นะครับ นะครับนะอ่ะยังไงดูให้จบนะครับเดี๋ยวท่านจะเข้าใจนะครับอ่ะงวดที่แล้วนะครับผมจับให้หกสามหกสี่ อ่ะผมไปทำทำผิดนะครับผมอ่ะ เลขสามกับเลขสี่นะครับผมไปจับอ่า ตัวนี้นะครับผมอ่ะ ตัวนี้นะครับผมไปจับสามสี่สี่นะครับปกติผมจะจับตัวนี้แล้วผมหลงนะครับผมหลงไปจับสามสี่สี่มาบวกกันก็ได้สามกับสี่นะครับแต่ผมลองเอาสูตรนะครับเอาสูตรตัวนี้นะครับเลขท้ายหนึ่งอ่าเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับมาลงนะครับ แล้วทีนี้มันก็ได้หกกับเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมัน ก็เลขออกมันก็เป็น หกกับเจ็ดนะครับผมก็เป็นหกหก แล้วก็หกเจ็ดนะครับ ฮะ ผมก็ยังงงอยู่ตอนแรกอะผมมันมีหลายสูตรก็เลยงงนะครับผมนะอ่ะยังไงเดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับวันนี้นะครับผมนะอ่ะดูให้จบนะครับดูคลิปให้จบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ พอดีผมไปใส่ท้ายตัวที่สองนะครับ อ่ะมันหลายสูตรเกินนะครับผมนะ อ่ะยังไงเรามาดูกันนะครับหกเจ็ดแปดนะครับผมใส่แปดลงไปเลยครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับผมอ่ะ เก้าบวกสามนะครับเก้าบวกสามได้เท่าไหร่เก้า ไอ้เก้าบวกสี่นะครับเก้าบวกสี่คงที่นะครับผมอ่ะเก้าบวกสี่คงที่ได้สามนะครับผม ได้สิบสามแหละครับลงสามลงไปนะครับผม อ่าแล้วก็หกนะครับเหมือนกันนะครับ หกเจ็ดแปดนะครับผมอ่ะใส่แปดนะครับผมแปด หก แล้วก็แปดนะครับ แปดลบสามนะครับผมอ่ะแปดลบสาม แปดลบสามเหลือเท่าไหร่ได้หกนะครับหก เจ็ดแปดเอ่อได้ห้านะครับผมใช่ป่ะ ห้านะครับ แปดลบห้าห้าแปด ลบห้าแล้วก็ห้านะครับห้าบวกเจ็ดนะครับผมห้าบวกเจ็ดนะครับ ห้าบวกเจ็ดได้เท่าไหร่นะครับ ได้ห้า บวกเจ็ดได้สิบสองนะครับผมนะ อ่ะ อ่ะเราจะได้ตัวชนตัวไหนนะครับผม มาดูการงวดประจำวันที่สิบหกนะครับตัวชนก็คือตัวนี้นะครับผมเลขแปดนะครับ อ่ะชนแปดนะครับ ชนแปดนะครับผมอ่ะจะมาหรือเปล่างวดนี้นะครับชนแปดนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกนะครับเดือนสิบ สองพันยี่สิบสาม นะครับผมนะอ่ะ ดูไปยาวๆเลยนะครับดูไปยาวๆเลยนะครับอ่ะ อ่ะมาเรามาดูตัวนี้จับคู่กันเลยนะครับผมนะอ่ะงวดที่แล้วผมจับใส่ผิดเองต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะอ่ะผมจับสาม สี่ สี่นะครับสาม สี่ สี่ใส่ที่ว่าได้สามกับสี่นะครับอ่ะ อ่ะที่ว่าได้สามกับสี่เนี่ย ผมก็เลยใส่หก สาม หก สี่แล้วทีนี้ผมก็เลยจับ จับตัวท้ายนะครับไอ้ตัวท้ายครั้งแรกเนี่ย ผมจับศูนย์ ห้า เจ็ดใส่นะครับ นะศูนย์ ห้า เจ็ดใส่ก็คือผมไปลงเอาจับสาม สี่ สี่ใส่นะครับแล้วมันจะได้หก เจ็ดนะครับนะงวดที่แล้วมันจะได้หก หกกับหก เจ็ดนะครับผมลืมนะครับยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับงวดนี้ไม่พลาดนะครับผมงวดนี้ไม่พลาดผมจะจับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งใส่นะครับโดยสี่ สอง หกนะครับผมนะอ่ะสี่ สอง หกเดี๋ยวผมจะ ทำไว้นะครับผมนะ อ่ะหก หนึ่งเป็นหก หก สอง สิบสองนะครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้านะครับผม ห้าบวกหนึ่งนะครับเป็นหกนะครับผมนะ นะ งวดที่สิบหกเดือนสิบ สองพันยี่สิบสามนะครับผมอ่ะเรามาจับคู่กันเลยนะครับผมบนล่างนะครับผมนะอ่ะ อาจจะมาบนหรือมาล่างก็ไม่ว่ากันนะครับสิบหกตุลาคมหกสิบหกนะครับผมนะ อ่าจะมีอะไรนะครับอ่า อ่ามีแปดนะครับผมอ่ะ ชนแปดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้นะครับ แปด ห้ากับหกนะครับ ห้ากับหกจะได้จับคู่ได้ นะครับ แปด ห้ากับแปด หกนะครับผมอ่ะยังไงดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับอ่ะเพื่อไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสองหางเนี่ยนะครับจะมาหรือเปล่านะครับ อ่ะงวดที่แล้วผมทำผิดไปหก สาม หก สี่นะครับแต่ที่จริงผมไปจับ อ่าท้ายครั้งที่สองมาใส่นะครับ แล้วพอ มาดูอีกทีนึงไม่ใช่นะครับ มันเป็นท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับผมนะมันผิดแค่ครั้งเดียวไอ้อันนี้ก็ท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งหนึ่งท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วผมไปจับท้ายครั้งที่สองมาใส่ก็คือสาม สี่ สี่นะครับ อ่ะพอดีผม สับสนแต่ละสูตรสับสนนะครับยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับผมมันก็เลยออกมาหก หกกับหก เจ็ดนะครับผมนะ อ่ะผิดพลาดอย่างมหันต์เลยนะครับผมนะแต่งวดนี้นะครับอ่ะงวดนี้ผมทำได้สองชุดก็คือแปด ห้ากับแปด หกนะครับผมบนล่างนะครับผมอ่ะลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับผมงวดประจำวันที่สิบหกตุลานะครับยังไงก็ ผมจะทำสูตรไปเรื่อยๆนะครับฮะให้ดูนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับอ่ะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางยังไงก็ขอให้ปังๆนะครับผมอ่ะกับงวดนี้วันที่สิบหกตุลานะครับผมอ่ะผมทำไว้ให้แล้วนะครับอ่ะขอให้ทุกคนจงโชคดีนะครับผมอ่ะ ทำไว้วันที่นะครับวันที่สามนะครับผมอ่ะ สามเดือนสิบสองพันยี่สิบสามนะครับผมนะ นะแปด ห้ากับแปด หกนะครับผมนะขอบคุณครับ